ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน อายางเอวกางเกงกีฬากันนะครับ เริ่มแรกเราก็ทำการ ล็อกยางนะครับ ตาม ที่เราแบ่งยางเป็นสี่ส่วนนะครับ ล็อกยางแล้วก็ดึงหาตะเข็บทั้งสี่นะครับ ขั้นตอนนี้จะทำให้ยาง เท่ากันทั้งหมดรอบเอวนะครับ การหาขนาดยางนะครับก็คือ เอายางไปดึงใส่รอบเอวลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าดึงใส่แล้วลูกค้าพอดีแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้วัดจริงๆนะครับ ก็คือ เอาเอวกางเกงที่ลูกค้านำมานะครับ หารด้วยสี่นะครับ แล้วก็หักออกหนึ่งส่วนนะครับ ก็คือสามส่วนในสี่ส่วนนั่นเองนะครับ ก็จะได้ขนาดยางที่พอดีกับเอวนะครับ ถ้าหากเห็นว่าลูกค้าตัวเล็กมากๆนะครับ แต่ว่า เอวกางเกงใหญ่มากๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง วัดตัวลูกค้านะครับ เพราะยางที่เราใส่อาจจะไม่พอดีนะครับ เพราะตอนที่เขาใส่ในโรงงานเขาใช้จักราดึงยางนะครับ เพื่อนๆ แรงดึงของเขาก็จะเยอะนะครับ สามารถใส่ยางเล็กๆกับ เอวกางเกงที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ แต่การดึงมือของเราอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะต้องวัดขนาดยางก่อนที่จะเปลี่ยนยางให้ลูกค้าเสมอนะครับ แต่ส่วนมาก วิธีการคำนวณยางที่ช่างใช้ก็คือ ใช้เอวของกางเกงนะครับ หารด้วยสี่แล้วเอาสามส่วนมาตัดยางนะครับ ก็พอดีเสมอนะครับ ตัวนี้มาจากรุ่นพี่ช่างสมัย เมื่อประมาณเกือบเกือบยี่สิบปีที่รุ่นพี่ช่างเขาสอนมานะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการที่คับมากขึ้นนะครับ เราอาจจะดึงยางใส่เอวลูกค้าได้เลยนะครับ ครับ วิธีที่แน่ใจที่สุดก็คือดึงยางใส่เอวลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะชอบพอดีหลวมๆหรือว่า คับติ้วเลยก็อยู่ที่ลูกค้านะครับ คือใช้ยางดึงใส่เอวเลยนะครับ วิธีนี้ก็จะโอเคนะครับ ครับ เมื่อเรา คำนวณยางเรียบร้อยเราก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ล็อกยางใส่กับเอวลูกค้านะครับ หลังจากนั้นก็ ทำการเย็บรอบนะครับ โดยเย็บขอบที่เราโพ้งนะครับ เพื่อนๆ การที่ร้านผมใส่ยางนะครับ ผมจะไม่ค่อยนิยมโพ้งยางติดกับตัวกางเกงนะครับ ซึ่งถ้าหากลูกค้านำไปทำร้านอื่นแล้วเขาไม่มีจักโพ้งนะครับ เขาก็จะสามารถเลาะยางแล้วก็ใส่ยางได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเราโพ้งติดไปนะครับ ถ้าร้านที่เขาเอาไปไม่มีจักโพ้งนะครับ งานก็จะยากแล้วนะครับ ทีนี้ ครับเราก็ดึง ใส่รอบเลยนะครับ การใส่ยางเอวนะครับ ควรที่จะดึงทั้งหน้าจักรและหลังจักรนะครับ เพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เข็มหักนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจักรเย็บของเรานะครับ ไม่เหมาะสมกับการใส่ยางนะครับ เพราะเขาไม่มีลูกกลิ้งดึงยางใดๆทั้งสิ้นนะครับ การดึงก็คือใช้มือเรา ตลอด การใส่ยางนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะจะต้องดึงทั้งหน้าจักรและหลังจักรนะครับ และตีนผีเขาก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อดึงยางนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง ดึงทั้งหน้าจักรและหลังจักรเสมอนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราจะเย็บขอบบนนะครับเพื่อนๆ เย็บขอบบนเพื่อที่จะยึดยางอีกเส้นหนึ่งนะครับ การยึดขอบบนตัวนี้ก็คือยึดเพื่อที่จะร้อยยางนะคะร้อยเชือกมัดเอวนะครับเพื่อนๆ เราจะร้อยเชือก มัดเอวทีหลังนะครับ เราจะไม่ใช้ตีนผีข้างเดียวในการทำ เหมือน ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งจะทำให้ตีนผีข้างเดียวอาจจะไปเหยียบใส่ เชือกได้นะครับ เพราะเชือกเขาค่อนข้างฟูแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นเส้นแน่นเหมือนตอนที่ซื้อมานะครับ ครับพอเย็บด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเย็บด้านล่าง ชิดกับรูเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราจะเย็บทั้งหมดสามเส้นนะครับ ถามว่าทำไมไม่กั้นบล็อกนะครับ เราใช้สายตามองที่แป้นจักรนะครับ แป้นจักรเขาก็จะมีเส้นต่างๆ รองรับไว้นะครับ เราก็จะ เย็บโดยให้ริมผ้าเรียบกับเส้นต่างๆพวกนั้นนะครับ ก็จะได้ ความ กว้างที่เท่ากันตลอดแนวนะครับ จะไม่มีเล็กใหญ่นะครับ ครับเรียบร้อยครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีขี้ด้ายไปถึงลูกค้านะครับ ครับ ตัดขี้ด้ายด้านล่างให้เรียบร้อย ด้านบนให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการร้อยเชือกเข้าไปนะครับ ครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ร้อยเชือกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เชือกเขาฟูนะครับ เกี่ยวโน่นนิดเกี่ยวนี่หน่อยเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะใช้ตีนผีข้างเดียวในการ เย็บเรียบเชือกเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากนะครับ ครับ เราก็จะ ค่อยๆร้อยไปนะครับ ตอนที่สั่งคิดว่าจะอันใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวร้อยเชือกนะครับ แต่พอได้มาตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ทำงานค่อนข้างยากนะครับ จริงๆเราสามารถจะใช้ เข็มที่เขาเย็บกระสอบป่านได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรามาขัดตัวปลายเขาให้ กลมมนก่อนนะครับ ตัวนั้นก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ เราอาจจะขัดปลายให้มนแล้วก็ชุบน้ำมันจักรนะครับ เพื่อที่จะป้องกันสนิมนะครับ ก็จะใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ร้อยเชือกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ การร้อยเชือกเป็นจุดสำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆถนัดที่จะร้อยโดยใช้เข็มกลัดซ่อนปลายก็ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนผมก็ใช้เข็มกลัดซ่อนปลายนะครับ เพียงแต่ว่าเข็มกลัดซ่อนปลายครับบางทีปลายเขาอาจจะหลุดด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย มีปัญหานะครับ ครับ ค่อยๆร้อยไปนะครับ รูออกตรงนี้ก็ออกตรงนี้นะครับ ดึงเชือกให้ทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะครับ พอดึงทะลุออกมาแล้วเราก็จะดึง ปลายอีกฝั่งหนึ่งออกมานะครับเพื่อนๆ ครับเรียบร้อยครับ ครับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผูกเชือกให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าเขาหนาเขาก็จะไม่ค่อยย่นนะครับ ครับ สวยงามเหมือนลาดึงยางเลยนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ